เบิ่งบรรยากาศเด้อเพื่อนๆเบิ่งเบิ่งเบิ่งอากาศดีแท้ๆเบิ่งฟ้า <coughs> ขี้ฟ้า กำลังสิมืดแล้วแต่ว่า ขี้ฟ้าไหมโอ้ก้อนบักใหญ่เลยเมฆ
เอาหากมาตำใส่กับกระเทียมก็พอแล้วเด้
ก้อนเมฆก้อนเมฆฟ้าคืองามแท้เพื่อนๆเอ้ยมาเบิ่งว่าเบิ่งวิวนำกันเด้อ ยายหลงมักอากาศดีดีฮะ
เขาคั่วสง
พัว
เขาคั่วสงหาแต่แนวมัน
โอ้ยเขา เอาโลดตามเอาตามที่สบายเออไผมันแบบใด
เมนู
ข้อยเฮ็ดจั่งซี้แหล้วข้อยแนวมันสิ <coughs> แนวมักของไผของมันเนาะคนเราเอาที่เรามักล่ะไปมักแล้วบ่เดือดร้อนคนอื่น พอแล้ว
ไม่หลงเจ้าเคยเห็นทางบ่ให้ยางไปเบิ่งทาง
<coughs> อุ้ยหมามันสิบ่เห่าบ่เจ้า
เฮามันเฮาเป็นหยังเดี๋ยวนี้โอ้ย
โอ้มันก็แม่นอยู่ดอกมันสิแตกโคบๆเออไปพี่น้อง
เฮาเฮาก็โตตอบ เฮาเว้าไปเฮาเว้าไปให้มัน
ไปชม เอ
มีเสียงเออ
อชมชมชมพาย่างชมวิว้
โอ ยเนาะ
ไปนำบ้าน
มองใดก็
โอ้ยสมัย
มองใดก็เต็มไปหมดแท้เนาะ
ตอน มาอยู่ที่แรกๆก็โอ้ยบ่มีอิหยังมีแต่ป่า ป่าเป็นป่าดงดิบ
โอ้ ยเฮ้ยเฮ็ดเป็นโกดังพุ่นตั่ว
อืมนี่แล้วญ้อนนายสุบินเดะนี่
อืม
ว่าซั้นโอ้เลา สุบินก็มาเฮ็ดให้เขาจนแล้วก็เบิ่งติล่ะนี่นี่เคยมาเฮ็ดแล้วไปนี่ประตูทาง
โอ้ย
เออนี่เบิ่งคักๆซะนี่เขาปิดทาง
อืม เอาผู้ใดล่ะย่างตาอ้วน
นี่
โอ้เลาเลาข้ามทางเลาข้ามทาง
อิหยังอีก เออ
เลาพอแต่มา
เจ้าก็ได้อืม
โอ้นี่บ่มันปิดหม้องนี้มันคือบ่ปิดหม้องนี้ให้เขาอันนี้เลยเนาะปิดหม้องนี้
นี่ล่ะ มันโอ๊ยก็หม้องใดก็สิคือเก่าหั้นตั่วคันคำว่าปิด
บ่เขาก็จั่งสิบ่ได้อันนั้นนะมาเห็นหั้น
แนมเห็นติ
อือ
บ่ปิดจั่งซี้เนาะเฉียงไปจั่งซี้ก็ได้เนาะ
เออให้เขาเฮ็ด
โอ๊ยมันก็เอาพื้นที่แหละเนาะ เลาก็เอาพื้นที่ของเลานั่นตั่ว แล้วแล้วแล้วเอาจั่งใดก็เอาตั่ว
โอ้หม้องนั้นก็เป็นประหม้องนั้นก็เป็นประตูออกทางพู้นเรือนหลังนั้นอู
เราบ่มี อื้ม
ยจักแม่นว่าเพิ่น
กว้างกว้าง มันบ่เป็นแคบแคบเดะนั่นเห็นบ่ทักทายแล้วครับ
อืม จ้า
อย่าทักทายอย่าทักทายกันเด้
ทักทายทักทายโอ้มีหมาไว้ทุกหลังทุกหลัง
อ อืม
โอ้ย
คนรวยเนาะคนรวยเพิ่นซื้อบ้านให้หมาให้นกอยู่
อืม โอ้ย
ก็สะออนนำเพิ่นเพื่อนเพื่อนเนาะ
แน่นอนเลยผู้หญิงเพิ่น
แล้วแต่ความสามารถของไผของมันแหล้วบัดนี้เราก็บ่ต้องไป
อุ้ยยายหลงว่าผักเกษตรต้นนี้บ่อึบ่ทนกินเลยเกษตรน้อย
อ่า เศษน้อยแหล้วไผสิมาเก็บโอ้บ่มีไผมาเก็บดอกมันอยู่ไกล
เออว่าเพิ่นว่าป่ากล้วยว่างั้นก็ของอิหยังเพิ่น
อืมขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปเบิ่งแหน่เกษตรน้อย
อืมนั่นล่ะ
กำลังออก โอ้ยคือเป็นตาแซ่บแท้ น้ำลายแตกเบิ่งดูปานเห็นบักม่วง
จักหน่อยก็ได้กินหน่วยมันแล้วนี่
อืม
หน่วยมาเก็บโลด
โอ้ยบ่ย่างมาดอกข้อยอยู่ทางเราก็กินปานใดแล้วสิย่างมาเฮ็ดหยังหาเรื่อง
เจ้าก็เบิ่งแหน่เฮ้ยเฮ้ยแม่ใหญ่แม่ใหญ่นี่ก็
อืม
เอ้ยมาเฮ็ด
โอ้มันเป็นหยังเป็นคลองน้ำอยู่ตัวนี้เนาะโอ้
เป็นคลองอยู่ไสมีแต่ตัวนี้ตั่ว
อิหยังน่ะ ขะดิดินบ่หั้น
เขาเอาขยะมา
ขยะ โอ้
เออ
โอ้ โอ้เนาะเสียดายเดือย
แม่ ตะเลโตนแม่ใหญ่ผันอยู่ดีบ่มักดีวาสนาของเลาถูกต้มคือกันนะ
เออ
มา